ก็มาแล้วนะครับวันนี้ ข้ามถนน พระรามเก้ามาประชาอุทิศ ก็มาจอดอยู่กลางป่าไม่รู้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ในการหาปลานะครับอันนี้ก็ยอ อันนี้ก็ที่ใส่ปลา ก็ฝั่งตรงนู้นจะมีคลองนะครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับอันนี้เข้ากล่องนะครับคลองใหญ่มาก อันนี้เป็นคลองน้ำก่อยนะครับไม่ใช่คลองน้ำจืด ตอนนี้กำลังรอเรืออยู่นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มมารับ
อายุยกไหนอ่ะ อายุบอกว่านายกมันมีติดโรงเรียน เดี๋ยวเรือกลับมารับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มบันทึกเลยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ <laughs> ผมอยู่ไหน กดเช็คใน Google Map นะครับ ตรงนี้คือเป็นทะเลนะครับนี่ที่เราเห็นเป็นทะเล อันนี้คือพระประแดงนี่คือบางขะเจ้าโอ้เราอยู่ไม่ไกลจากชายทะเลเลยนะครับ นิดเดียวเอง โอเคครับตอนนี้ก็เรือกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเรือก่อนนะครับ
นี่รอบสองนะครับไปแล้วนะครับผมก็นั่งรอ แล้วรอเรือมารับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอเรือมารับอีกรอบหนึ่งนะครับนั่งรอกันสองคน นี่ได้ทำการขึ้นเรือมาแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับดูนะครับ นี้ก็ยกยอนะครับ นี่วิธีการยกยอก็จะจอดเรืออย่างนี้ อ๋อ อันนี้นะครับทีมงานพวกเรานะครับจะทำการยกยอนะครับ นี่พวกเราก็จะทำการขึ้น ยกแล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้มาลุ้นกันเลยนะครับ โอ้ยได้มานะครับตัวหนึ่งนะครับ ได้ตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่ถุงพลาสติกครับนั่นคือปลา
ปลาตัวนึง
ได้ปลาตัวหนึ่งนะครับนี่ยกยอขึ้นมาแล้วนะครับ ลุ้นกันได้หรือไม่ได้นะครับ ได้ตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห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  นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับของบ้านเรานะครับ ได้มาแล้วนะครับ ปลานิล แต่นี่จะปลานิลเยอะครับ เดี๋ยว เก็บ ปืนนี่ลูกจากกินได้ใช่ไหม
แต่มันไม่แก่
อ๋ออันนี้มันยังไม่แก่นะครับอันนี้ดอกมันไม่เคยเจอเหมือนกัน นี่ครับ เมืองไทยครับประเทศไทยครับ ยกมาอีกแล้วครับว้าวได้ปลาตะเพียนนะครับ นี่นะครับ ไปเดียเก็บ ปล่อยยอทิ้งลงไปประมาณสัก1 นาทีไม่ถึง30 วิเดี๋ยวก็ยกขึ้น ยกมาอีกแล้วนะครับ ต้องช่วยกันดึงนะครับ ได้หรือไม่ได้ลุ้นกันนะครับอันนี้รอบนี้ไม่ได้นะครับ ทิ้งลงไปใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้ทุกรอบนะครับ ต้องนานๆหน่อย นี่นะครับที่เก็บปลา นี่จะเป็นแท่นเหยียบ เหยียบแล้วปล่อยก็ดึง ยกขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ นี่เข้ามาข้างในนะครับ อันนี้คือลูกอ่อนนะครับ ลูกแก่อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวจะทำการเข้าไปเอามา แล้วก็จะมาลองผ่าดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหม ก็ลำบากนะครับ ก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อท่านผู้ชมนะครับยะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดจบแล้ว
ปีนไปด้วยถือกล้องไปด้วย นี่นะครับถึงแล้ว
และปัญหาก็เกิด ลืมเอามีดมาครับ
มีลอกคราบงูด้วยครับ นี่ครับ โอ้
จบ หล่นลงไปในน้ำแล้วครับ นี่ครับสำเร็จนะครับโอ้หนักมาก นี่นะครับ สำหรับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ปัญหาคือ เราจะเอาออกไปยังไง ถือทั้งกล้องถือทั้งลูกจาก มีวิธีเดียวครับ ที่จะเอาออกไปได้ครับ ต้องเข้ามาเอา ไปทีละอย่าง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโยนออกไปก่อนก็ได้ครับ โอ้ยโดนก็ โอ้ย ถึงว่ารับแพง แบบนี้นี่เอง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ใจ โอ้ใจ ออกมาแล้วครับสู่ความเจริญอีกครั้งหนึ่ง
มีช่องแช่เลย นี่ก็มีดอยู่ข้างหลังกันเลย
อ่ะ
ลองเปิดดูดิมันเป็นยังไงพอนี้
อู้ตัวใหญ่นะครับอู้ มาแล้ว
8 โล
โอ้
มาแต่ไฟมาจับได้มือแน่นๆเอาขึ้นก้อนสัตว์
ตัวใหญ่นะครับ ไซส์7 ขีด ไซส์เกือบโลนะครับ
สงสัยละ
โอเค ไซส์โลครับไซส์โล
ช่วยจับอีกระวังหล่นนะระวังหล่นเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน โอ้ตัวใหญ่นะครับ ความสำเร็จนะครับ เอา ก็มีเล็กใหญ่นี่ยกแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ
ค่อยๆมา
20 นาที
ประมาณ2 โล 3 โล
ครับ
ได้ประมาณ 2-3 โล
จับเบิ้งก้อนทอดโตเปลี่ยน
ก็ไม่รู้นะครับ วิธีแกะเขาแกะยังไงก็ แบบนี้เลยนะครับ
มาแล้วครับมาโอ้ตัวใหญ่
โอ้ไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวนะครับโว้โว้โว้
อย่าท่วงอย่าท่วง
โว้โว้โว้
จับ
ใหญ่มาก
ครับ
โอ้
ยก
ประมาณโลนึงได้โอ้ใหญ่มาก
นะครับ
โอ้
มาแล้วครับ
สุดยอด นี่แหละครับ
มา ค่อยๆนะครับ
ประเทศไทยครับความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานะครับ ยังมีให้เห็นอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับโอ้ ใหญ่มาก
สองตัวเลย
นี่แหละครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ได้แล้วครับ เรามาแล้วครับ
กิน
ดวงกำลังแหงครับ มีไซส์นี้ด้วยนะ
โอ้ใหญ่มาก
โลกว่านะเนี่ยโลหรือเกือบ2 โลนะเนี่ย
โลกว่านะครับดูเทียบกับฝ่ามือผม
น่าจะโลกว่าแล้วเนาะ
ใหญ่มาก เอาสุดยอด
เอา
มาฟันอันนี้ต่อนะครับ เมื่อได้เห็นปลาตัวใหญ่ดีใจครับ โอ้ฝั่งนู้นก็ได้ตัวใหญ่เหมือนกันนู่น
โอ้โหกำลัง
มาแล้วมาแล้ว
เขามานานกว่าเราหรอก
สัตว์ หลุดออกมาแล้วครับ
ต้องให้ดูก่อน
นี่นะครับ
อ๋อหล่นอย่างนี้เหรออ๋อมา
รู้แล้วทำไมเขาขายแพงมันลำบากแบบนี้แหละครับ กินยาก นี่เนื้อในจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวไม่เข้าแล้ว
เหมือนมะพร้าว
แก่มาก
นี่จะเป็นจาวมาเหมือนจาวมะพร้าวเลยนะครับ
โอ้ไปแล้วแก่
หวานมาก
สีแปลกเลยอ่ะ
แล้วตอนจาวมันอร่อยมาก
เอาไปปั่น
หวาน
เอาไปปั่นได้
ก็เอาลูกนั้นมาลองดู
เลยสองลูก
ต้องเอาไปเชื่อมนะแต่ตัวนี้จะแก่ไปนิดนึง
โอ้แก่มันลูกตาลแล้วนะ
แข็ง
ฟันจะหลุดหมดแล้ว
แข็งแข็งนุ่มๆยืดๆเหมือนรองเท้านันยางใครเคยกินรองเท้านันยางบ้างครับเหมือนกันเลย
คักกว่านั้นยาง
เหมือนยางพารา
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
มันตัวเล็ก
นี่จาวมัน
เอาทำพันธุ์
อร่อย หวานมากหอมด้วยจาวมัน
สงสัยจะไม่ได้กิน มีแก่ไปกับอ่อนไปครับ ไม่มีอะไรพอดีเลย งั้นเราไปดูเขาจับปลาต่อครับ น้ำลง น้ำลง น้ำลง
มาลุงเดี๋ยวผมบ้าง อ้าวได้ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือนะครับ
ระวังหลายด้วย
ครับผม มืออาชีพมืออาชีพเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวผมถือกล้อง
แต่ก่อนผมทำอะไรกินครับ แต่ก่อน
ยกยอยเยอะ
ซื้อปลากิน
เอาไปคือไว้กิน มาแล้วมาผมมาผม
หมูแล้ว ใครเขือ เฮ้ย ตัวเล็กครับตัวเล็กมันรอด
โย ไอ้ตั้มได้ตัว2 โลอ่ะ
โอ้โห ฟุกกว่าเราอีก
ฟุกกว่าเราอีก
ตัว 2 โล
เล่นใหญ่กว่าเราอีกแล้ว
พี่ตั้มได้ตัว 2 โลครับ
เดี๋ยว นี่เราต้องแข่งให้ได้
ที่ขับเรือไป
วันนี้เราต้อง
โยตัวใหญ่หลายตัวไหม
เดี๋ยวแข่งกันเลยครับว่าใครจะคนเยอะกว่ากัน
คนเยอะ
ไม่ได้ว่าแข่งปลานะครับ แข่งว่าใครคนเยอะกว่ากัน
เขาคนเดียวเยอะ
มันมีฝุ่นเยอะ
ได้แล้ว
ได้แล้วตัวนึงนะครับ
ตัวแรกนะ
ตัวแรกในวันนี้นะครับ
ในวันนี้
ประมาณครึ่งโล กำลังตัวใหญ่กำลังมา เหลือตัวใหญ่กำลังวิ่งมา
ตัวเล็กตัวใหญ่เขาก็นับแค่หนึ่งเหมือนกันครับ
มันก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วแต่จังหวะมันว่ายมา
ตัวใหญ่ก็นับหนึ่งตัวเล็กก็นับหนึ่งครับ
เฮ้ย
มา2 โลครึ่ง
อยู่ไหนวะปลาตะเพียนครับ
ดูนะครับว่าจะได้อีกไหม <laughs> มาลุ้นกัน
ได้แล้วครับ
โอ้ย ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห กระทิงแดง <laughs> ยังไม่ได้ซักตัวเลยเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ย
ได้ตัวหนึ่งบอกได้ตัวหนึ่งสองเที่ยวได้ตัวหนึ่ง
<laughs> เพียนสอง ปลานิลหนึ่ง สามตัวยังไม่ได้ครึ่งโลเลยเว้ย
เนี่ยดูอีกรอบนะว่าจะได้ไหมเนี่ย โอ้ยว่างเปล่า มาดูกันครับจะได้ไหม โอ้ยว่างเปล่าอีกแล้ว สงสัยคนจะไม่หมัน <laughs> ให้โอกาสอีกทีนะ อ่ะมาดู จะได้ไหมเนี่ยลุ้นไปพร้อมกัน โอ้ย คนอะไร
มาหากินขึ้นเลยเว้ย
ยังไม่ได้เลยเนี่ย ได้ไหม โอ้โหอะไรเนี่ยบ้า3.2 โล มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ3 ขีด
หอดบู ขีดเดียว
นี่ครับ ผมดูใกล้ๆผมลืมครับกล้องมันซูมมันเลยได้3.5 โล
อะไรวะขยาย
ผมลืมว่าผมซูม <laughs> มาดูกัน ได้ไหมเนี่ย โอ้ย จั่วล่ม ภาคอีสานกับภาคจั่วล่มแบบนี้ ว่างเปล่าไม่มีอะไร ถ้าขึ้นตานี้ไม่ได้จะเปลี่ยนคนนะ สงสัยจะไม่มานแล้วอะไร
มันปักยกยอ
ได้ไหม มาไม่ผ่านแล้วมาเปลี่ยน
มาดูกันนะครับเปลี่ยนมือว่าจะเป็นยังไง ลุ้นกันนะครับไปพร้อมๆกัน เอ้ย เอ้ย โอ้โหเปลี่ยนมือเลยได้เลยนะครับโอ้โหสงสัยผมจะทำบาปไม่ขึ้นแล้วครับ รอบสองจะได้หรือไม่ได้ลุ้นกันครับ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหได้อีกแล้วนะครับ สงสัย จะต้องยอมแล้วนะครับ
เข้าใจผิด
ต่อเลยนะครับดู ได้ไหม
เรียบไป
โอ้ย ได้อีกแล้วนะครับโอ้ยยอมครับยอม ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเริ่มสายแล้วปลามันจะไม่ค่อยวิ่งนะครับก็ช่วงเช้าๆก็จะได้บ่อย ได้เยอะด้วยนะครับ หลังจากที่ยกมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับนี่คือผลที่ได้นะครับ
7 โล
นี่
6 โล 7 โลตัวใหญ่ก็มี2ตัวนะ นั่นแหละ
ยกมาครับ ยกประมาณ3ชั่วโมงนะครับได้ก็ประมาณนี้นะครับ10 โลได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ รอบแรกไปแล้ว แรกนะครับ
เอาครับถุงแรก
ใครเห็นมันอ่ะเห็นนี่
อ้าว
เป็น10 โล ถุงสองเสียนะ
เอาไป
เสีย
โอ้เยอะเยอะเว้ย
โอ้ถุงสองเยอะกว่า
เยอะจริงครับ
โอ้
ตามมาติดตรงนี้แหละ
โอ้
แชมป์มังม่วง ถุงมือแชมป์หน่อยถุงมือแชมป์
กำลังจะเดินทางกลับนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ YouTube ชื่อว่า Champ yummy นะครับ เดี๋ยวปลาที่ได้เราจะเอาไปประกอบอาหารอะไรก็เดี๋ยว คอยติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวเพราะว่าดูปลาก่อนว่าได้เยอะไหม หาประมาณ3 ชั่วโมงนะ อ่ะดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับดูนะครับโห
ตัวนี้ไหม
อุดมสมบูรณ์มากดูใหญ่มาก
ว้าย ไปตักขึ้นเลยเดี๋ยว
นี่นะครับดู ก็ไม่มีอะไรครับคลิปมาหาปลาวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ